เอาครับ มาลุ้นกันต่อ สะดุ้งติงบ่ติง โอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะท่งเลาะท่าเลาะห้วยเลาะหนองคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ห้วยรังแร้งตอนกลาง บ้านโนนไทยพี่น้องครับ ลงจับปลา หาปลาคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ก็สิเป็นห้วยครับ ที่เพิ่นลงสะดุ้งมื้อนี้ล่ะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ยังบ่ทันได้ทำการลงจับปลาครับ รอเวลาตอนนี้ เป็นห้วยยาวๆ โคตรๆ โค้งๆ ไปพู้นพี่น้อง เอาไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าผู้ใดสิหมานมื้อนี้ครับ
ดึงห้าวแล้วมันนี่ลงนี่กันแล้วนี่ เป็นจะได้มันมาก มาคือเก่า
<laughs>
ป๊าด ยังเห็นก็ได้ตัวใหญ่เหรอวะ อ้าว
เอาเปิดงานแล้วครับบาดนี้ ไผสิหมาน มาลุ้นกันนะครับผม
ได้บักหอยเชอรี่พุ่นแล้วพุ่น
<laughs> โอ้ บาทแรกบ่ปานใดครับ
แต่เก่ายก แต่เก่ายก
ขึ้นมาหนาสิจิกสะดุ้งตั้งตั้ง
ทำกันบ่ได้แท้
ตัวใหญ่คักแต่ใหญ่จนแนมบ่เห็น
มาลุ้นบาดนี้ครับ
ใส่ละปลาเดี๋ยวนี้
โอ้ สะดุ้งห่างโพด
ขอเงินคืนจะเคิ่งนะเด้อนี่ อุกอังเด้อ
ปลากัน
นะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง มื้อนี้ตึกปลาตึกสะดุ้งครับ
60
ห้วยรังแร้งครับพี่น้อง ห้วยรังแร้งตอนกลางครับ โอ้ ปลาซิว ปลาขาวน้อยครับ
ตัวน้อยพุ่นเนาะ
น้อยโพดปลาแม่ ผู้ใดก็บ่เอาแม่มันล่ะ ขันเปลี่ยน
นั่น นั่น
โอ้ คน
สองตัว
สองเจ็บ
นั่น เป็นจังไดเจ้านี่ คนบ่เคยเฮ็ดบาปมันจะเข้าสะดุ้งซั่นเด้
มาลุ้นกันกับแม่ม้อยครับ
ว้าว เอาไป
โอ้ ทางพุ่น
สูตรไง
เสื้อสีส้มครับพี่น้อง ปลาสูตรใหญ่
โอ้ย บ่เคยมา
ไกลๆ พุ่นครับ
จักเทื่อ เป็นหอยห้างแห้ง
เจ้าอยู่บ้างไหนเหรอยายเก่า
พุ่น ว่าก่อไผ่ก่อพุ่น
เจ้าบ่ไม่ดอก
โคตร
ยกแม่ยก
ยกเอาหยังยกหลายบาทเราไม่เห็น
ไอ้เหียนเดี๋ยวเหียนมันสิได้ปิ้งบ่เฮามื้อนี่
โอ้สัวมันสิมาหอดเฮาดินอพานจังหวัดจักดาน
มันดึงพี่มันยังรอดไหม ดึงห้างมันสิกินน่ะนี่ ห่างไปเด้อป่ายังไงอยู่
โอ้ยมันหากระบอก
นี่ดิปลาตัวนี้ดิ
อ้าวมาแล้วฮันดิ
ได้แล้วปลาสูตรไง ไงปวดไงเหลียเถอะ
ครับยกเรื่อยๆพี่น้อง
ว่า
แต่มันก็มาครับ
10 บาท เหลือ50บ่ลง
ฮะ เสี่ยมบ่
ที่กันสองเส้นกับเส้นครึ่ง
บ่มี
ได้บ่
ทางพุ่นเด้ ทางพุ่นก็บ่มีคือกันครับ
เหลือตุนศาสตร์อัน
ยกยกยก ยกบ่เศร้ามันยังละมาดอก
โอ้ทางนั้นคือห้องคักแล้วพุ่น
เป็นปลาขาวน้อย อ๋อมาลุ้นกันต่อ เขาบ่เขา
ความกันนะเพื่อนเฮา
ว้าย โอ้ ปลากระแยงออกแล้วบานนี้ เอามาครับปลาตอง ตองน้อย เอาครับมาลุ้นกันต่อสะดุ้งติงบ่ติง โอ้ โอ้
ขาด
อุ้ย
บ่ปลาขาวไง
ข้าวบ่
ปลาขาว
ปลาข้าวไปแล้ว ตัวบักใหญ่ โอ้ยสะดุ้งไฟ
รู้ป่ะ
รู้เลยพี่น้องรู้เลยตัวบักใหญ่ครับ ปลาข้าว
ตัวจะมัวนี่ก็ได้โอ้ย
มาอีกบ่
มาเบิ่มอีก มา
มันบอก
บ่ได้คุ้มแล้ว
ปาดยันบักแห้ง
ปอดถู
สะดุ้งแห้งกันเอ็นนิดหน่อยนึง นะครับ เอาตัวนี้มาแทนเนาะ กระสูดมา โอ้ยฟองบักใหญ่ยุ่มไปเลย
มันออกมาจากของเจ้าเฮ็ด ขึ้นกับของเก่าพูดของเขา
อ่ะมาลุ้นตัวเขาบ่เขาพี่น้อง บูบะ บ่มี
ยันเบิ่งสิย้อนน้ำบาด
เขาสะดุ้งเนี่ย
เฮ้
เออ ยึกยัก
ถ้าที่มึงอยู่กันเนี่ย
ยึกยัก นั่นเด้
แม่นอยู่ว่าตัวนี้ <laughs> นึกแห้งแท้
ครับเก็บ กระสูบ โอ้ปลาคอตายแหไปแล้วครับ เสร็จแหไปเรียบร้อยแล้ว โอ้น พักแล้วทั้งคุณครับ
โอ้ปลาข้าวยังอยู่ขังไว้ก่อน
<laughs> ลอยเศร้าได้แล้วสั่นได้แล้วลอยเศร้า
นี่
ตะวันฟาร์มกันจังซี่แหละตอนแรกๆ มันโดนไปโอ้ยง้อมหัวสั้นที่หลีที่หลี แม่ก็ตั้งเราเนาะ ยกขึ้นมาเวียดนามกลางเงียงเลยเดี๋ยวปากเงียง
เอ้ยบาดนี้พี่น้องเบิ่งเอาครับ มาแล้วครับมาแล้ว ฟังพุ่นเด้เป็นอะไร บ่มีครับ
โอ้ได้ลีดได้เลือดมาเลย
อ่ะก็ได้เก็บครับ
โอ้เอาแบบนั้นเลย
เอาผู้ใดบอกเจ้าออกข้างนอกไปบ้าน
โอ้บาดนี่
ว่าตาตีนด่าง
ปลากระแยงหน่อยครับ
โอ้ยปลาตะแง่งกับสั้นกับพ่อแม่ กระย่าง
มาเด้อมาเด้อสิพาเมื่อบ้าน
<laughs>
ตากแดดแล้วก็ลงต้นบุรีระยองมาเด้อ
ที่บ่ไปทับป่าทะเลเขาบ่น่ะ
เอาอีหลีเด้ซุ่มก่อสร้างอยู่พุ่นนะ ตากแล้วก็ฝากไปให้ลูกตัว
ได้พี่ละ
ตัวละ5,000ได้ฝากกันเนี่ย เก็บเอาอันเบิดเนาะละ
โอ้มันเปิดงานแท้
ขนาดตัวนั้นหอยตัวแตง
ตัวใหญ่พร้อมเด้เพิ่นหอยอยู่พุ่นน่ะ เอาให้เบิดครับ
ยายข่อยอยากได้เด้นี่นะข่อยว่ามันตัวตึง ห้ามปากมือกูเด็ด
เงียงมันตะกอน โอ้น้ำแบ่งถือต้นเลย
ปาตีบ่ปากบ่ไอ
มันเป็นตาอา โดดออกนะ
ไปแล้วครับปลาสูตรใหญ่ครับ โอ้สองมือกำเลย
ไม่มาสอดข้างใต้กันไว้นะ
เอาบ่ครับทางนี้โอ้ทางนี้บ่มีครับ อันละตัวมันโดดออกตัวนั้นแหละ ไปแล้วครับเขาทั้งพุ่นแล้วครับพี่น้อง
เออวัดถือคือมือพยาบาลเพิ่นเอาปรากฏมาพี่น้อง
เออมาแล้วครับ3-4ตัวพี่น้อง
ถึกซุ่มเล่าคือเก่าแหละตักซุ่ม
ถือโซ่ถือมือ
ลากตัวนั้นเข้าไปวะ
สร้างปากกันแย่งเด้ ตัวใหญ่กับไข่ตัวคอตาย
<laughs> ปลาสูแย่งหน่อย <laughs> โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ครับ โอ้
คุณนาย
อันนี้ปลางุ่มมือครับพี่น้องนี่ปลางุ่มมือครับงุ่มเอาอยู่ในไต่กอไผ่ครับ นะครับงุ่มปลาไต่กอไผ่ครับพี่น้อง
จึบจึบจึบ
จับปลามือเปล่าครับ
ไปซักไปเลยซักไปแล้วก็เฮาก็เอามือนั่นรถมันถือก็จะยินดับๆเลย
มันหลอกมันหลอก
ยังปลาตะแยงบ่ โอ้ปลาเสื่อม
ยืมได้เด้อเอาไปโลดขึ้นมา
ปลา สั้นทีหลีที่หลีขึ้น
ปลาเริ่มง่ำแล้วครับตอนนี้ครับ
มันงอดไปทางไหนมัน
โอ้ปลาข้าวง่ำบานพี่น้อง ตัวบักใหญ่ นี่ครับ
เอามาใส่เด้อใครอยากได้
เอา
อันเด้
อันเดโอ้ ลูกปลาข้าว
ลูกปลาข้าวกับ
ลูกปลาบึก
นี่ยังก่อน
ลูกปลาบึก
ปลาบึก ลูกปลาบึกก็ลูกปลาข้าว
อันละเอา บาทละพกอยู่
ละพกอยู่
มาส้มผลงานพี่น้อง เห็นแล้ว <laughs> พูดนะเต็มกระตาอันเนี้ย ว่าหาจะยกยากสะดุ้ง เต็มเพียงมีพอดีเลย
จุพอดี
เอาไปบาทนี้ ว่าหาแต่ยกสะดุ้งยากส่วนเอา ครับ เต็มกระตาพอดี